ผักเถิมจากท้องสวน ไร่นาของครูวิครูวิโป๊
เด็กมันเฮาบอก
ครูวิโป๊เดี๋ยวผ่านกล้องด้วย ฉันกำลังมาโรแมนติไซส์ชนบท การยิ้มใส่ถนนดินแดงไม่เท่ากับการโรแมนติไซส์แต่มันคือการที่บอกว่า ก็นี่คือวิถีชีวิตนี่คือสิ่งที่เจออยู่ อันยอง วันนี้นะคะเราจะมา VLOG กันค่ะหนึ่งวันนะคะของคนทำงานฟรีแลนซ์ writer ที่อยู่บ้านนอกหรือต่างจังหวัดมาเริ่มวันอันสดใสกันเลยดีกว่า ถ้าเห็นของรกๆเธอรู้ไว้เด้อจ้าวะกำลังเก็บเพลินอยู่ อันดับแรกสุดของการ vlog นะคะเรา ตื่นเช้ามาเราต้องกินข้าวกินปลากันก่อน กับข้าว คุณแม่เตรียมไว้ให้นะคะก็คือส้มตำอันนี้น้ำพริกน้ำแจ่วไปเมื่อวานไปงานขึ้นบ้านใหม่เพื่อนมานะคะ เขามีแจ่วเนี่ยอร่อยมากทุกคนห่อกลับบ้าน ไข่ต้มอาหารคลาสสิกของชุมชน แล้วก็มีน้ำพริกแจ่วบองซื้อมา อันนี้ของฟรีจากงานบุญขึ้นบ้านใหม่ อันนี้ห่อหมกอะไรสักอย่าง ยังไม่กินเดี๋ยวยังไม่แกะละกันเด้อฉันกำลังมาโรแมนติไซส์ชนบท ฉันกำลังมาโรแมนติไซส์ชนบท มะม่วงจ้ามะม่วงไข่มะม่วงไข่เด้อจ้า ผักเถิมสาระแหน่มิ้นท์ มะเขือเทศ tomato tomato ฝั่งเกาหลีเรียกว่าอะไรสักอย่าง เนี่ยแหละค่ะ ฉันกำลังมาโรแมนติไซส์ชนบทไม่หรอกในสวนก็มีประมาณนี้พอกินได้ขายไม่ได้อันมะฮุงนี้มาจากสวนนะจ๊ะมาจากสวนมาจากสวนของคุย ผักเถิมจากท้องสวน ไร่นาของครูวิครูวิโป๊
เด็กมันเฮาบอก
ครูวิโป๊เดี๋ยวผ่านกล้องด้วย ห่อหมกปลาน้อย ห่อหมกปลาน้อยชอห้าเพครับชอห้าเพครับหมกปลาน้อยมันแซ่บหลายจ้ามัน อาหารที่ชอห้าและเพห้าคุณจะต้องหาเวลาในชีวิต โอ้พระเจ้ามันอร่อยมาก ทุกคนได้กลิ่นใบตองที่ย่าง ไหม เฮ้ย มันหอมอ่ะมันเป็นกลิ่นเออมันเป็นกลิ่นที่ควรมีใครสักคนเอาไปทำน้ำหอมหรือไปทำแบรนด์บิวตี้บ้างนะ กลิ่นใบตองย่างอ่ะเออมันมันหอมอ่ะ อโรมาเทอราปี Creative Economy Soft Power หลังจากทานข้าวเช้าแล้วนะจ๊ะ เมื่อกี้กะมาเด็ดผักกินอยู่ข้างบ้าน ฉันโรแมนติไซส์ชนบทใช่ไหม โอเค เก็บสลัดไปกินกันจ้า อันนี้ก็คือ realบ้านนอก realชนบท real ต่างจังหวัดเนาะ บ้านอยู่ติด ถนนใหญ่ สี่เลนค่ะอยู่ติดถนนสี่เลน เวิร์กที่ใหญ่ที่สุดในกุกปะพร้าวนะคะ แต่ว่า ปลูกผักด้วยเช่นกันค่ะ มีที่อยู่ซ้ำนี้ มีที่อยู่ซ้ำนี้ แล้วก็ปลูก ที่ว่าปลูกเพราะว่าเคยซื้อเขาแล้วมันแพง <laughs> ก็เลยปลูกเอง ไม่ได้มีอะไรมาก นอกจากเหตุผลด้านปากท้องและเศรษฐกิจป่ะป่ะป่ะ ตอนนี้คือเวลา จะสิบเอ็ดนาฬิกาแล้วนะคะ สิบโมง ห้าสิบหกนาที ยังไม่ได้เริ่มงานของวันนี้เลย <laughs> นั่งเล่นอะไรอยู่หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา เห็นไหมคะว่าเสียงมันดังมาก นี่แหละค่ะคือ ชีวิต เรียวๆวันหนึ่งของการเริ่มทำงานของ freelance writer ในต่างจังหวัด ที่อยู่จังหวัด เล็กๆในอีสานและก็อยู่อำเภอเล็กๆมากๆเหมือนกัน มีประชากรประมาณ สามหมื่น กว่าคนและอำเภอเล็กมาก ขับรถวนแบบไม่เกิน สามสิบ นาทีคือทั่วทั้งอำเภอเรียบร้อยแล้ว และเราจะเริ่มทำงาน วันนี้งานก็คือการทำ แตกประเด็นสคริปต์ YouTube ให้ช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะ จะมีความเกี่ยวพันกับพลังงาน Innovation การอยู่บ้าน การมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็การทำ Business เชิง Business Model ยังไง กินกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว กาแฟซอง แล้วก็ ได้ยินเสียงไหม <laughs> เออ เนี่ยแหละ นี่แหละที่จะมาพูดกันเรื่อง realบ้านนอก realชนบท real ต่างจังหวัด นี่นี่คือชีวิตของ content writer ที่เป็นจริงในต่าง จังหวัดนะคะ เนี่ยแหละค่ะ นี่แหละค่ะ อ๋อ ทำไมฉันต้องถอยไมค์ตัวดีๆมา เพราะว่าเสียงรบกวนจากรอบข้างมันเยอะมาก เป็นอำเภอเล็กๆในจังหวัดเล็กๆของอีสานนะคะ แต่ว่าก็ยังมีถนนสี่เลนตัดผ่าน แล้วก็มีเสียงรบกวนเนาะ ในแต่ละวัน ถ้าอยากได้แสงอย่างนี้ก็ต้องเปิดประตูกว้างๆ เปิดประตูกว้างๆเท่ากับการรับเสียงมาเต็มๆจากถนนหนทาง ก่อนมีถนนสี่เลนรถไม่ได้เยอะเท่านี้นะคะ แต่ว่าพอมีถนนสี่เลนมันก็มาพร้อมกับเส้นทางที่คนอยากจะเริ่มสัญจรกันมากขึ้นเนาะ สมัยก่อนเป็นอำเภอที่บ้านป่าเมืองเถื่อนเนี่ย หมายความว่าเป็นอำเภอแบบไม่มีใครผ่านมาค่ะ คือทุกคนจะไปเส้นอื่นกันหมด ปัจจุบันด้วยความที่ถนนมันดีขึ้นทำให้อีสานเนาะบางทีคนอยากจะลัดเลาะไปที่นั่นที่นี่เขาก็จะหาทางลัดจาก Google Map ก็มาเจอเส้นทางนี้ผ่านเขาวงตัดขึ้นดงหลวง ผ่านเขาวงตัดขึ้นเต่างอย ไปสกลนคร ก็จะเริ่มมากันนะคะ ก็จะเป็นเส้นที่เริ่มมีการสัญจรเยอะขึ้นเรื่อยๆ และฉันก็พูดเยอะขึ้นเรื่อยๆ โอเค นี่แหละ ก็จะเริ่มเดี๋ยวจะเริ่มทำงานแล้วนะคะ สิบเอ็ดโมง เริ่มทำงานตอน สิบเอ็ดโมง แล้วก็พอทำเสร็จวันนี้น่าจะได้สคริปต์ประมาณสักสองอันนี้ก็เหนื่อยละ แล้วเดี๋ยวช่วงช่วงค่ำๆไปเลยมีเรียนกับบริษัทชื่อ Shoplight เรียนฟรีนะคะ Shoplight เขามีเพื่อนเพื่อนตัวเองเป็นที่ปรึกษาบริษัทอยู่ เขาทำเหมือนกับโรงเรียนสอนไลฟ์สดอะคิดภาพโรงเรียนสอนไลฟ์สดของเมืองจีน ประชากรจีนอันใหญ่โตมโหฬารแต่ Shoplight เป็นของคนไทย แล้วก็มาสอนแม่ค้าออนไลน์ใหม่ๆไลฟ์นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะโฟกัสไปที่กลุ่มแบบว่า กลุ่มแม่ค้าหน้าใหม่ๆที่เป็น real people อะ real real ผู้คนจริงๆอะไม่ใช่ผู้คนแบบสวยๆเก๋ๆที่เราเห็นเขาไลฟ์แล้วดูสวยๆเก๋ๆเช่นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบนั้นนะ ซึ่งอันเนี้ยเราชอบจริงๆ เพราะว่าเขา มี mission ว่าเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนในต่างจังหวัดที่มีศักยภาพแบบนี้แล้วสนใจการเปลี่ยนชีวิตผ่านการขายของในไลฟ์สดนะคะ อันนี้เราชอบมากเลยคือแบบไม่ต้องมาแบบ minimalist ไม่ต้องมาแบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ บางทีแบบชีวิตชีวิตมินิมอลคือชีวิตแบบความมินิมอลหนึ่งเดียวที่เรามีร่วมกันตอนนี้คือเงินในกระเป๋าค่ะมินิมอลกันมากๆฉันเงินในกระเป๋าดิฉันก็มินิมอลมาก โอเคนี่แหละค่ะที่จะเล่าวันนี้ อ่ะจบละ <laughs> เดี๋ยวจะต้องไปเริ่มทำการทำงาน แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องโรแมนติไซส์ชนบท นี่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 ไปไปเริ่มทำงานก่อน นั่งทำงานไปสักพักก็มี inbox เข้ามาในเพจค่ะ สั่งข้าว สาม กิโลนะคะ ก็เลยรีบออกไปส่งข้าวก่อนเลยที่ Flash Express นะคะ วันนี้ก็ร้อนมากๆส่งเรียบร้อยแล้วก็แวะซื้อน้ำชามะนาวนิดหนึ่ง ระหว่างที่ซื้ออยู่นะคะ ก็มีขบวนเคลื่อนศพเดินผ่านมานี่นะคะ ขบวนในต่างจังหวัดมักจะเป็นอย่างนี้ ก็คือเขาตั้งศพไว้ที่บ้านแล้วก็เคลื่อนศพไปที่เมรุที่วัดนะคะ ก็จะเดินผ่านชุมชนแบบนี้เลย และจากนั้นก็ถึงเวลาจ่ายเงินค่าชามะนาวของเรานะคะ ก็จ่ายผ่านพร้อมเพย์เพราะว่าตอนนี้ไม่มีเงินสดติดตัวเลยจริงๆ อ่ะ เสร็จละรีบกลับไปทำงานต่อวันนี้ต้องปั่นสคริปต์ให้เสร็จ ไปกัน เงียบสงบแล้ว หามุมที่เงียบสงบที่สุดในบ้านเจอแล้วนะคะ แต่ว่าชีวิตต้องปรับแสงหน่อย แล้วก็หน้าหน้าดำหรือเปล่า แล้วโฟกัสไหม พร้อมกับมุมที่เงียบสงบก็จะมาพร้อมกับสิ่งนี้ก็คือ เครือกล้วยจากสวนอีกแล้วค่ะ ปิดคลิปก็คือว่าจะมาพูดเรื่องโรแมนติไซส์ชนบทเนาะ หลังๆมันเริ่มมีคอมเมนต์หรือกระแสหรือความคิดเห็นบางอันเหมือนกันที่ที่โผล่เข้ามา แล้วบางอันเรารู้สึกว่าในฐานะที่กลับมาอยู่บ้านนอกต่างจังหวัดอยู่ในอำเภอเล็กๆของจังหวัดเล็กๆในอีสาน แล้วก็ได้สัมผัสกับชุมชนก็มีบางอันที่เป็นความรู้สึกความคิดเห็นที่อยากจะลองเล่าดู ก็คือว่ามันเนื่องมาจากว่ามันมีน้องคนหนึ่งเขาทำเพจใช่ไหมคะ น่าจะเห็นกันเนาะ ชื่อน้องแก้วใส daily life story ซึ่งเรารู้จักน้องเขามาก่อนนะ แล้วก็ชอบชอบการทำคลิปของน้องมาก แล้วก็อยากให้น้องเปิดเพจ ซึ่งปัจจุบันน้องเปิดเพจแล้วก็ดีมากที่น้องทำวิดีโอด้วยนะ ซึ่งทีเนี้ยมันก็จะมีคนแชร์ไปเหมือนกัน แล้วบางคอมเมนต์ที่เขาอาจจะดูวิดีโอเพื่อความเพลิดเพลินเป็นหลักด้วยนะ ก็คือเขาก็แชร์ไปในบางคลิปที่มันเป็นภาพท้องไร่ท้องนาอะไรพวกเนี้ยค่ะว่า เอ๊ะ นี่คือการโรแมนติไซส์ชนบทหรือเปล่า ทั้งๆที่ถ้าดูคลิปในช่องเพจของน้องแก้วใส Daily Life Story อ่ะ ถ้าดูทุกคลิปและดูเมสเสจจริงๆที่เขาต้องการสื่อในหลายๆคลิปอ่ะ มันไม่ใช่การโรแมนติไซส์ชนบท แต่มันกำลังพูดถึงวิถีชีวิตที่เขาเจอในทุกๆวัน ว่าเขาเจออย่างนั้น ในหมู่บ้านของเขาบ้านหนองแสงเนาะ อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครเนาะ ซึ่งพอเขาหมู่บ้านของเขาสภาพแวดล้อมของเขาวิถีชีวิตของคนในชุมชนเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะ จะให้ถ่ายแล้วเห็นแบบความเนี่ยถนนสี่เลนเหมือนเราก็ไม่ได้เนาะ ถ้าแบบบ้านน้องแสงไม่มีถนนสี่เลนเงี้ยถ่าย ถ้าจะถ่ายถนนสี่เลนก็ต้องออกไปข้างนอกใช่ไหม อันนี้คือการถ่ายวิถีชีวิตประจำวัน ซึ่งมันไม่ได้เท่ากับการโรแมนติไซส์นะ การถ่ายสิ่งที่เราเจอทุกวันในชีวิตอะไม่ใช่การโรแมนติไซส์ค่ะ แต่การโรแมนติไซส์คือการที่ถ่ายแล้วพยายามไม่ได้พูดไปถึงปัญหาหรือโครงสร้างหรืออะไรที่ทับมันอยู่อะเออ อย่างวันนี้ที่เราถ่ายชีวิตเราอะเราก็ถ่ายให้เห็นว่าเรากินข้าวที่เราไม่ได้เสียเงินนะ คือแม่เราทำให้กินแล้วของหลายๆอย่าง เอามาจากเมื่อวานไปงานบุญได้มาฟรี แล้วก็ได้ฟรีจริงๆนะ เพราะไม่ได้ใส่ซอง <laughs> เดินไปเดินไปบ้านใกล้กัน ได้มาฟรี ไปสวนได้กล้วย ได้ มะม่วงไข่ ได้ผักเถิมน่ะ สะระแหน่มิ้นท์น่ะมาฟรีๆมะละกอก็คือมาจากสวนจริงๆอ่าเนี่ยปลาซิวปลาสร้อยก็ได้มาจากสวน ใบตองก็มาจากสวนอันนี้ก็เสมือนว่าฟรีแต่มันก็มีของที่ไม่ฟรีอยู่พวกแบบเครื่องปรุงในการทำส้มตำน้ำปรุงน้ำปลา แต่ว่าอ่ะเสมือนว่าเมื่อเช้าเรากินฟรี เรากินกาแฟซองก็ฟรีแต่ขณะเดียวกันน่ะเราถ่ายการที่เราถ่ายเราบอกว่าเราได้กินฟรีมันไม่ได้หมายความว่าเราโรแมนติไซส์ชนบทนะแต่เรากำลังทำให้เห็นว่าชีวิตชนบทชีวิตบ้านนอกมันมีหลายแบบมันมีหลายมุม เอ่อบางวันชีวิตก็เป็นอย่างนี้ บางวันก็ไปกินหมูกระทะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บางวันก็เข้าห้างที่ขอนแก่นไปกินสิ่งที่แบบราคาประมาณ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยบาทแล้วจ่ายค่าน้ำมันไป เต็มถังพันกว่าบาท อย่างนี้เป็นต้นก็คือมันมันคือวิถีชีวิตดังนั้นการที่จะถ่ายท้องไร่ท้องนาเห็นภาพเรากำลังอยู่ท้องไร่ท้องนาเห็นภาพน้องกำลังอยู่ท้องไร่ท้องนา เห็นถนนดินแดงแล้วเรายิ้มไม่ได้หมายความว่าเราโรแมนติไซส์การยิ้มใส่ถนนดินแดงไม่เท่ากับการโรแมนติไซส์แต่มันคือการที่บอกว่า ก็นี่คือวิถีชีวิตนี่คือสิ่งที่เจออยู่ แล้วลึกไปกว่านั้นคืออะไรคือ เราถามเราสิว่าเราอยากเปลี่ยนแปลงไหม ถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงเราอยากเปลี่ยนแปลงตรงไหนยังไงหรือบางอันเราอาจจะไม่ได้อยากเปลี่ยนแต่เราไม่ได้อยากเปลี่ยนเพราะอะไรและถ้าไม่ได้อยากจะเปลี่ยนแล้วถ้ามันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเราจะรับได้ไหมแล้วจะปรับตัวยังไงชนบทต่างจังหวัดจะปรับตัวยังไง อย่างเงี้ยเป็นต้นก็คือพยายามจะให้เห็นว่าชนบทมันมีหลายมุมมันมีหลายแบบค่ะมันมีความหลากหลาย แล้วมันมีปัญหาหลากหลายของมันอย่างบ้านเราติดถนนใหญ่สี่เลนความปัญหาคืออะไรปัญหาคืออยากถ่ายคลิปอยากทำคอนเทนต์ slow life ชิลๆอยู่บ้าน ทำไม่ได้ทำไม่ได้ฉันทำไม่ได้ ทุกคนฉันทำคอนเทนต์ slow life อยู่บ้านไม่ได้นะพูดตรงๆก็บ้านฉันมีเสียงอ่ะมีเสียงตลอดเวลาจากถนนสี่เลนอ่ะเคยตื่นมาถ่ายคลิปตอนตีสามค่ะจะถ่ายแบบเสียงพอดแคสต์ชิลๆอ่ะ ถ่ายยังไงก็มีเสียงรถวิ่งผ่านอ่ะตอนตีสามอ่ะประมาณทักทุกสิบนาทีจะมีรถผ่านหนึ่งคันนะหรือทุกห้านาที นั่นแหละที่จะบอกว่ามันเออมันหลากหลายเนาะมันมีแบบ มันมีหลายมุมอ่ะแล้วการสมมติว่าถ้าเราถ่ายคอนเทนต์อย่างนี้แล้วมีติดถนนใหญ่ ก็ไม่ได้หมายความว่าบ้านเราไม่ได้อยู่ชนบท บ้านเราแบบอ่าจะมีทุกสิ่งอย่างเหมือนในเมืองแล้วหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าการมีถนนสี่เลนไม่เท่ากับว่าเจริญแล้วไม่มีปัญหานะมีปัญหาเหมือนกันเห็นไหมเรื่องเสียง เรื่องความร้อนที่เยอะขึ้นมากๆหลังจากแต่ถนนสี่เลนสมัยมีสองเลนคือมีต้นไม้ใหญ่ข้างทางที่เป็นต้นไม้ที่อยู่มานานจามจุรีอะไรพวกนี้อยู่เยอะมากแล้วพอมันโค่นไปพอทำถนนเนี่ยความร้อนของหมู่บ้านเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเยอะจริงๆดูสิฉันร้อน โอเคฉันไม่อยากพูดยาวไปกว่านี้เนี่ยค่ะจะมาพูดอย่างนี้นี่คือความคิดเห็นของเราล้วนๆนะดังนั้นเนี่ยตอนนี้เรารู้ว่าโลกออนไลน์อ่ะคือมันทุกคนมีสิทธิ์เสนอความเห็นได้ใช่ไหมแต่เราอยากจะมอบหลายๆมุมมองจากคนที่อยู่จริงๆในปัจจุบันปีสองห้าหกห้าเดือนพฤษภาคมวันนี้วันที่เก้าพฤษภาคมปีหกห้าให้ฟังว่ามองไว้หลายๆมุมหลายๆเขาเรียกอะไร perception ดีกว่าว่าก็คือชนบทก็มีปัญหาและการมีปัญหาก็เท่ากับควรจะต้องเริ่มหาทางแก้ไขใช่ไหมใครควรจะแก้นะอีกประเด็นหนึ่งเรายอมรับมีปัญหาและต้องหาทางแก้ไขแต่ขณะเดียวกันชนบทก็มีศักยภาพและมีโอกาสคำว่าศักยภาพและโอกาสคือเห็นไหมเห็นอาหารบนโต๊ะฉันเมื่อเช้าไหมว่ามันมีแบบเราอยู่ในพื้นที่พื้นที่อำเภอเรานะคะเป็นพื้นที่ที่โชคดีที่ดินน้ำอากาศมันดีอุดมสมบูรณ์เออเนี่ยที่จะพูดว่าถ้าสมมติว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่มันดีอำเภอที่มันดีอ่าไม่มีมลพิษดินน้ำอากาศอุดมสมบูรณ์และไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า และชุมชนน่ารักต่อกันเป็นคนดีช่วยเหลือกันอย่างเรากับคนในซอยหรือคนข้างบ้านญาติดีกันอย่างเงี้ยช่วยเหลือกันป้าข้างบ้านไปวัดเอาของมาให้เรากินฟรีทุกเช้าบ่อยๆมากๆอย่างเงี้ยพอเราเล่าอย่างเงี้ยเราเล่าไม่ได้หรอมันคือชีวิตจริงของเราอ่ะที่เราเจออ่ะเราไม่ได้เราโชคดีนี่เราพยายามจะบอกนะว่าเราโชคดีเราไม่ได้เจอแบบอะไรที่มันโหดร้ายอ่ะเราไม่ได้เจอ พี เอ็ม สองจุดห้า มันมีบางอำเภอที่เจอฝุ่นจริงๆบางอำเภอในอีสานที่แรงจริงๆอันเนี้ยเราบ้านเราโชคดีที่ไม่ได้เจอแต่การที่เราโชคดีแล้วไม่ได้เจอแล้วเราถ่ายชีวิตเราที่บอกว่าเอ้ยเราญาติดีกับป้าข้างบ้านนะเราคุยกันที่ห้าที่ห้าไปวัดแล้วเขาเอาของมาให้เรากินอย่างเงี้ยโอ้วันนี้เราได้กินฟรีอย่างเงี้ยมันไม่ใช่การโรแมนติไซส์อยากจะย้ำมากๆเลยอ่ะคือรู้สึกกระแสนี้มันแบบมันเกินไป <laughs> ฉันจะทำคลิปว่าฉันกับคนในชุมชนรักกันไม่ได้หรอก็ฉันรักกันอ่ะเออค่ะการรักกันของคนในชุมชนชนบทมีอยู่จริงขณะเดียวกันการบอกว่าเรารักกันไม่ได้หมายว่าเราไม่มีปัญหานะคะดังนั้นมันมีหลายๆมุมส่วนเรื่องทางออกทางแก้ถ้าจะคุยกันเดี๋ยวคุยกันในคลิปต่อๆไปถ้าจะวิชาการเดี๋ยวจะเอานักวิชาการที่เป็นเพื่อนกันมาคุยกันโอเควันนี้จบคลิปแล้วแค่นี้เดี๋ยวไปกินกล้วยก่อนบ๊ายบายอันยอง เจอกันใหม่ทุกวันอังคาร อังคารหนึ่งทุ่มนะคะ ในช่อง DearTikTok ชินชนบทแบบ real ชนบท real life real ต่างจังหวัดดูได้ในช่องนี้นะคะ และคำว่า real หมายความว่า ถ้ามันมีถนนสี่เลนหน้าบ้านฉันก็จะถ่ายอะ่ะฉันฉันจะไม่แอบว่าบ้านฉันมีความ slow life นะคำว่า real คืออย่างนี้นะ ไม่ใช่หมายความว่าเอาบ้านเธอไม่เห็นมีควายเลย real ชนบทตรงไหนไม่ไม่คำว่า real ของฉันคือ ฉันถ่ายสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงให้ดูแค่นี้ บ๊ายบาย อันยอง